นักร้องระดับ Diva ของเมืองไทยอย่างเบน ชลาทิศยอมรับว่าเป็นคนติดแฟนมาก และในความสัมพันธ์แบบเรา 3 คนนั้นเจ้าตัวก็แฮปปี้สุดๆ เบนเล่าว่าเอาจริงๆ ตอนนี้ผมมีความสุขมากมายในชีวิตเลยครับ ไม่ได้เป็นตัวบรรทัดฐานอะไร แต่ผมแค่เป็นคนที่ใช้ชีวิตในแบบที่ผมมีความสุข อยู่กับคนที่ผมมีความสุข คนที่ผมคิดว่าเขามีความสุขที่อยู่กับผม คิดว่าผมรักคนคนหนึ่งได้ไม่น้อยกว่าใครจะรักใครได้ สุดท้ายแล้วมันเป็นแค่เรื่องภายนอก เขาจะกลับมาอยู่บ้านกับเรา พอบอกว่าบ้านเรารู้ว่าเราจะกลับมาตรงนี้ ความรักของผมมันกว้างมาก มันจะรู้สึกอารมณ์เดียวกัน เหมือนคนรักครอบครัว ผมรักพ่อรักแม่รักพี่อะไรแบบนั้น ส่วนเรื่องเซ็กส์ที่หลายคนบอกว่าผมให้ความสำคัญ จริงๆ ผมไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมเป็นความสัมพันธ์ที่มีชีวิตกับคนรักตลอด แต่มีอันดับใครมาก่อนถือกระเป๋าตังค์คุณนายที่หนึ่งก็จะเป็นคนคุมบ้าน ส่วนบ้านเล็กบ้านน้อยค่าใช้จ่ายบ้าน อันดับ 2 ดูเรื่องเสื้อผ้า อันดับ 3 ดูเรื่องอาหารอะไรแบบนี้ต่างหาก
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ